หก นักเตะไอคอนที่ผมชอบใช้ที่สุด จะมีใครกันบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ กราบสวัสดีเพื่อนที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ JOY Channel นะครับ ครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับ นักเตะ iconic moment หกคนที่ผมชอบใช้ที่สุดและเป็นลูกรักของผมเลยนะครับ ไปครับ เริ่มที่คนแรกเลยครับ คนแรกก็เป็นโรเบโตคาร์ลอสนะครับ พลังแฝงอาจจะไม่เยอะมากนะครับ แต่ก็ดีพอสมควรนะ ผมเนี่ยชอบใช้มากครับ เอาลงทุกนัดเลยนะครับ ถือว่าขาดไม่ได้ครับสำหรับผมนะครับ นักเตะคนนี้นะครับ เป็นแบ็กซ้ายที่จอมบุกและยิงแรงครับ ความเร็วก็มีนะครับ เลี้ยงหลบแบบสบายมากเลยครับ ยิงฟรีคิกก็ได้ โดยเฉพาะลูก banana shoot เลยนะครับ ก็ดีมากครับ อันดับนี้ครับ คนแรกครับเป็นโรเบโตคาร์ลอสและไปต่อที่อันดับต่อไปกันเลยนะครับ อันดับที่สองก็เป็นพอลสโคลนะครับ กองกลางชาวอังกฤษคนนี้เลยนะครับ ก็ดีมากครับสำหรับผมแบบใช้ทุกแมตช์อะ ฉายาก็ไอหัวแดงเพลิงนะครับ ก็ดีมากครับสำหรับกองกลางคนนี้นะครับ ก็ครบเครื่องเหมือนกันนะครับสำหรับพอสโคนะครับ ยิงไกลก็ได้ครับ โดยเฉพาะบอลแถวสองเนี่ยครับ ยิงอย่างแรงนะครับ ก็เข้าทุกทีนะครับ ผมใช้ทุกแมตช์นะครับ ถือว่าขาดไปไม่ได้สำหรับทีมผมเพื่อเป็นลูกรักของผมนะ ไปต่อคนที่สามกันเลยครับ ไปครับ อันดับที่สามนะครับ ก็จะเป็นกองหน้าชาวอุรุกวัยคนนี้เลยครับ ไอคอนแมนยูนะครับ เดียโก้ฟอร์ลัน ร่างนี้ก็จะเป็นร่างของที่ยิงใส่ลิเวอร์พูลนะครับ ก็คนนี้ครับผมชอบใช้มากครับ แบบเร็วทั้งเร็วทั้งยิงแรงนะครับ แบบยืนตำแหน่งได้ดีมากครับ เดียโก้ฟอร์ลันแบบขาดไปไม่ได้เลยครับสำหรับผมแบบไม่ฟิตผมก็จะเอาลงอยู่ดีนะครับ เดียโก้ฟอร์ลันนะครับ ก็ดีมากครับสำหรับคนนี้แบบให้สิบไม่หักครับคนนี้นะครับ แบบเดียโก้ฟอร์ลันครับ ไปดูอันดับต่อไปกันเลยนะครับ อันดับที่สี่เดวิดเบคแฮมนะครับ นักเตะรูปหล่อชาวอังกฤษคนนี้นะครับ ปีกนะครับ ก็รูปหล่อก็ไม่พอก็ฝีตีนก็ไม่ธรรมดานะครับสำหรับเดวิดเบคแฮมนะครับ เขาเป็นตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เอ่อร่างนี้ก็โหดมากครับ โอ้โห แบบผมใช้ทุกแมตช์นะ ผมไม่ใช้เป็นแบบ playmaker ผมก็ใช้เป็นกลางรับนะครับ เล่นได้แบบสามตำแหน่งแบบเกือบทุกตำแหน่งเลยนะครับท่านผู้ชม แบบผมขาดไปไม่ได้คนจริงๆนะครับนักเตะคนนี้แบบ แบบตัวแบกของผมก็ว่าได้นะครับ แบบแดนกลางเนี่ยแบบสุดยอดนะครับสำหรับเดวิดเบคแฮมก็ไปดูอันดับต่อไปกันเลยในเขาครับ อันดับที่ห้าได้แก่มาคัสแรดฟอร์ดร่างนี้ถือว่าทุกคนก็จะรู้ความโหดของมันอยู่แล้วนะครับ แบบแบบทุกคนก็อยากได้นะครับ แบบผมใช้แบบโอ้โหแบบใช้ทุกแมตช์จริงๆนะครับร่างนี้แบบผมข้อดีของเขาก็คือแบบเร็วคล่องตัวแล้วก็ยิงแรงแล้วก็ เล่นแบบสุดยอดมากครับ แบบยิงแบบกระจุยกระจายเลยครับแบบผมใช้ยืนคู่กับเดียโก้ฟอร์ลันครับ แบบได้การมากครับแบบมาคัสแรชฟอร์ดร่างร้อยสองเนี่ยครับแบบโอ้โหแบบสมใจอยากจริงๆครับแบบคุ้มกับที่เราแบบเติมไปนะฮะ ร่างนี้ให้สิบก็ไม่หักเลยนะครับ แบบโหดจุดโหดจัดเลยนะครับท่านผู้ชม ลูกรักของผมเลยแหละ แบบไปดู นักเตะคนต่อไปกันเลยดีกว่าครับ อันดับที่หก และเป็นอันดับสุดท้ายของเรานะครับ นักเตะคนนี้น่าจะเป็นนักเตะคนที่แบบ ค่าพลังเยอะที่สุดใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ นักเตะคนนี้ได้แก่ ลีโอเนล เมซี่นะครับร่างร่างนี้โหดจัดของเขาเลยนะครับแบบโอ้โหแบบโอ้โหทั้งเร็วทั้งคมปั่นโค้งก็ได้นะครับแบบ ส่งบอลให้เพื่อนยิงก็ดีอีกนะครับแบบโคตรดีเลยครับลูกรักของผมเลยนะครับเลโอเนลเมซี่นะครับแบบร่างนี้แบบอายุแค่สิบเก้าเองนะครับแบบ โอ้โหแบบคล่องตัวแบบเร็วมากนะครับแบบ สุดยอดครับลีโอเนลเมซี่แบบ ผมใช้ทุกแมตช์นะแบบลงแรงผมก็ใช้แบบตัวแบกของผมเลยนะครับแบบ ยิงโค้งก็ได้ฟรีคิกก็ดีนะโอ้โหไม่มีที่ติเลยนะครับแบบให้ร้อยผมก็ให้ร้อยนะครับไม่หักเลยนะครับแบบโคตรดีนะครับแบบโคตรดีนะครับแบบสุดยอดครับแบบ ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นักเตะที่ผมชอบใช้ที่สุดใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ แบบ ทุกคนชอบแบบผมกันไหมก็ชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากติดตามผมงานผมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปสนุกสนานให้มาชมอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ
A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca.